ยามฝนน่ะสิบบาทแม่นบ่ล่ะ
ครับ <chuckles> โอ้ย
<laughs> เออ มันมันกว่าสิได้นำเขาว่าจังว่าจังว่าอยู่อยู่พุ่นอยู่พุ่นเดี๋ยวนี้กำลังขยายแบบหลายแห่งนะ
ครับ อืม มีอีกแปลงหนึ่งแม่นบ่ครับ
มีมีกะมีกะซ้ำกันนี่แหละขยายแต่ว่า
อ๋อ แต่ว่าเราปลูกหลายบ่ครับ
ปลูกหลายเพราะว่าเพราะว่าอันคิดว่ารอบนี้สิเซาขายเลยสิเอาไว้เป็นหัว
โอ้ เราเก็บหัวก็ได้มันบ่โวบบ่หยังแม่นบ่ครับ
บ่มันมันบ่วบเลยเฮาก็ให้มันหัวใหญ่กว่านี้เฮาก็ค่อยเอาเฮาบ่ได้เอาไปตากแดดได้หอมพันธุ์นี่
โอ
เฮาเก็บไว้เฮามีแต่ห้อยไปห่ม
้ ครับ
เอาไปตากแดดบ่ได้ได้เป็นเฮาเฮามีหัวเดียว
อ๋อ คันคือหอมบ้านเราถ้ามันข้ามปีมันจะโวบแม่นบ่ครับแม่
มันมันพักระยะบ่เหิงได้นี่เดี๋ยวเดี๋ยวประมาณเดือนมีนานี่ปลายมีนาเฮาก็สิเอาไว้แล้วนี่บัดนี้
อืม
หลังสงกรานต์แล้วเนี่ยมันเฮาก็ปลูกได้แล้ว
ครับๆ
บ่เหิง
โอ้ ปลูกใส่ฝนเลย
ปลูกใส่ฝนเลยบ่ต้องมุง
โอ้ เที่ยสิได้มายากแรงว่าติครับ
<laughs> ยากนำหานำเขาเห็นเขาขายศึกษาเบิ่งนะนำหา
อืม เที่ยสิได้มาคือว่าเนาะครับเนาะ
แม่น
โอ้ ถือว่าเป็นบุญผลาแล้วซั้นผมมาพ้อ
เวลาไปปลูกเราก็ใส่ซ้ำนี่แหล้วดึงออก
อันละต้นเนาะครับเนาะ
แม่นดึงออกเบิดใส่ต้นเดียวบ่ต้องเอาเบิด
ครับ
ดึงออกเบิดก็ปาดใบออกจักหน่อยรากมันก็เกรียนออกอีก
ครับ อืม สุดยอดอีหลี
อยู่ในบ้านนี่เขาเจ้าก็มาขอแบ่งไปนำแหน่ผู้ละเล็กละน้อยเด้อ
ครับ ๆ อื
<laughs> เขาเจ้าเห็นปลูก
ม แสดงว่าช่วงหน้าฝนนี่เขาบ่ค่อยมีคนปลูกกันเนาะครับเนาะ
อั่นเขาเจ้าเขาเจ้าปลูกบ่ได้เด้มันเปื่อย
เพราะว่ามันบ่มี โอ
มันคันบ่แม่นพันธุ์นี่
้ โอ้
ปีนี้หอมก็ราคาดีเดะบ่ลงเลยหอมต้นหอมสดเรานี่
ครับ อืม มัน มันคนละอย่างกับหอมแดงเนาะแม่เนาะ
คนละอย่างหอมแดงมัน
<chuckles>
หอมแดงเขาสิปลูกอั่นเอามากินหัวมัน
ครับ
ตัวนี้มันเป็นหอมสด
อืม
หัวมันสิบ่ใหญ่คือหอมแดงได้
ครับ บัดนี้ถ้ามันลงหัวมันก็สิมีหัวนิดหนึ่งแหน่เนาะครับเนาะ
แม่นก็ก็ใหญ่กว่านี้หลายเติบอยู่แต่ว่าหั้นบ่ใหญ่คือหอมแดง
โอ้ ครับ ๆ แต่มันเป็นหอมกินใบคือว่าเนาะครับเนาะ
หอมกินใบ
โอ้ หน้าฝนบ่มีคนปลูกเนาะครับเนาะ มันมันบ่มีพันธุ์คือว่านะ
มัน โอ้ยสังเกตเด้อราคายามฝน
ครับ โอ้ ถ้าเราปลูกหลายหลายนี่เงินแสนเห็นเห็นเลยเนาะครับนี่
โอ้ยโลละร้อยกว่าบาท
ป๊าด
แต่ออนซอนแรง
<chuckles>
<laughs>
มีพื้นที่จักไร่ก็โพดแหล้วเนาะแม่เนาะ
จั่งว่านี่แต่ละจั่งว่าสิเฮ็ดคูนเอามาใส่นี่มันหยังได้สิเอาไปลงหอม
อ๋อ อุ๊ย แฮ่งสิเป็นตาเบิ่งแรงแล้วครับ มีโอกาสผมสิมา
เออ
หาอีแม่อีกเด้อครับ มา มาอัปเดตจักหน่อย
แต่ว่าบ่เฮ็ดหยังดอกยามฝนออนซอนราคามัน
ครับ ยามฝนก็เป็นหยังที่พืชผักสวนครัวมันเฮ็ดยากคือว่าล่ะครับ
ยากเฮ็ดยาก
คันบ่มีพันธุ์ดีดีแหน่ก็ยากครับ
พ่อใหญ่อั่นเฮียโสดบ้านอ่างนี่เด้เลาเป็นรายวันเลามาอยู่บ้านอ่างนี่เลา
ครับ
เราได้มาแต่โคราชบ้านเราอะ
อืม
ได้นำเราที่เราแบ่งให้
อ๋อ ที่แรกเอามาปลูกหลายปานใดครับแม่
เราให้มาสิบกิโลอันเป็นหอมแห้ง
เป็นหอมแห้งเรามาเฮ็ดเอาแม่นบ่ครับ
มาเฮ็ดเอามาขยายก็ที่แรกก็บ่ได้ขายแล้วก็มีแต่ขยายไปก่อน
ครับครับ โอ้ อยู่นี่ก็จะมีแปลงหอมเนาะเป็นหอมหยังล่ะครับแม่นี่
เป็นหอมแบ่งพันธุ์ลับแลค่ะ
โอ้ หอมแบ่งพันธุ์ลับแล
ค่ะ
มันเป็นจั่งใดครับเว้าสู่พี่น้องฟังหน่อยครับแม่
มันสามารถที่ปลูกยามฝนได้แล้วก็คือตอนนี้มันมันเข้าสู่หน้าร้อนค่ะ ถ้าถ้าพันธุ์อื่นมันก็จะดูแลยาก
ครับ
ค่ะ พันธุ์นี้สามารถแบบว่าทนทนแดดทนฝนได้
ฮ้วย มาดีแท้ครับ
ค่ะดีค่ะ
โอ
จั่ง้ว่าได้มาปลูกนำเพิ่นปีกายนี่ค่ะ
ครับ
แล้วก็มาขายบางฝนหั้นโลละร้อยกว่า
ฮ้วย แสดงว่าผู้ใดมีนี่ปลูกจนรวยติครับ
ปี ปลูกจนรวยค่ะ
ครับ
ถ้ายามฝนนี่เขาว่าได้ไร่ละสามแสนเลยค่ะ
โอ้ ป๊าด พี่น้อง
ถ้าถ้าเรามีถึงมีที่ปลูก
หอมแบ่งนี่เป็นหอมที่ปลูกยากเด้อครับพี่น้องช่วงหน้าฝนนี่แตะบ่ได้เลยครับราคานะครับพี่น้อง
ค่ะ นี่ปลูกรุ่นที่สามเลยค่ะสำหรับแล้งนี่
โอ
เราก็
้
ขายขายเบิดแล้วก็ลงลงใหม่ไปเรื่อยๆค่ะ
ครับ ขยายไปนำเนาะแม่เนาะเก็บพันธุ์ได้นำบ่ครับแม่
ค่ะ ได้ค่ะ
เก็บพันธุ์ก็ได้นำ
แม่นเราสามารถเก็บพันธุ์แล้วก็เอาพันธุ์ไปเองคือบ่ต้องซื้ออีกค่ะสำหรับหอมพันธุ์นี่
ครับ อืมดีแฮะ
ที่เราเหลือจากขายต้นสดแล้วเราก็เก็บไว้ส่วนหนึ่งให้เพิ่นออกหัวใหญ่
ครับผม
เราก็เอาสามารถไปเฮ็ดพันธุ์ได้
ครับ โอ้ แบ่งให้พี่น้องเรานำบ่ครับแม่
ค่ะแบ่งค่ะสำหรับผู้สนใจเนาะค่ะอยากจะได้ไปเพาะปลูก
ครับ เพื่อขยายพันธุ์เนาะครับเนาะ
ค่ะ เพื่อขยายพันธุ์ได้
แบ่งปันกันไป
ค่ะ
อ่า แม่ครับแล้ว สุดท้ายนะครับ มีหยังจะฝากให้พ่อแม่พี่น้องเราแหน่ครับ ว่าเฮ็ดสวนผสมผสานโคกหนองนามันดีจั่งใดครับแม่
ดีก็คือเรามีรายได้ต่อวันเนาะค่ะ ทุกมื้อ
ครับ
แล้วก็มีรายอาทิตย์ก็จะเป็นปลาเป็นไก่รายเดือนเราก็จะเป็นงัวก็คือรายได้ใช้จ่ายในครอบครัวเรามันก็จะคล่องตัวเนาะค่ะคือเราบ่ต้องไปตลาดมื้อนี้ไปซื้อผักซื้อปลาคือเรามีกินทุกอย่างค่ะ
ครับ
มีกินมีใช้
อืม ครับ
ค่ะแล้วก็
โอ้
อยากจะแนะนำให้มาเฮ็ดเบิ่งเนาะค่ะ เพราะว่าความสุขมันก็คือเรามีกินแล้วมันก็มีความสุขเนาะค่ะบ่ได้เดือดร้อน
อื ม ครับผม
เป็นเจ้านายของเจ้าของ
สุดยอดเลยครับ
อยากลุกขึ้นมาเฮ็ดก็เฮ็ด ถ้าเราเมื่อยเราก็พักบ่มีไผมาร้ายเราหรอกค่ะ
ครับ สินั่งอยู่หม้องใดก็สำบายใจเนาะแม่เนาะ
ค่ะแม่นค่ะ
ครับ โอ้ บัดนี้กว่าเราสิประสบความสำเร็จส่ำนี้สิ กว่าจะได้มีของขายหนึ่งเราต้องวางลำดับความสำคัญเนาะครับแม่เนาะ
แม่นค่ะเราก็ต้องค่ะปลูกพืชระยะสั้นก่อน
ปลูกพืชระยะสั้นก่อน
เพราะว่า
อืม
จะได้มามีเงินหมุนเวียนก่อนเนาะค่ะ แล้วก็จั่งค่อยสลับเป็นพืช
ครับ
อั่น ระยะยาวไปอีกค่ะ
ครับ กลางยาวไปเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
ครับผม เอาแล้วหัวใจสำคัญที่จะมาเฮ็ดอยู่นี่ คืออิหยังครับแม่ ความขยัน
ความขยัน
หนึ่งล่ะ ครับ
<laughs> ค่ะ
ครับ
ความขยันแล้วก็มีเวลาเนาะค่ะ
สอง ครับผมการเอาใจใส่เนาะแม่เนาะเวลา
ค่ะ การเอาใจใส่ค่ะ
นะครับ บางที่นี่ปลูกไว้ทิมๆนี่บ่ได้มาเบิ่งนี่ให้แต่เทวดาเบิ่งก็บ่ได้ผลเลยเนาะแม่เนาะ
ค่ะ แล้วก็ปัจจัยหนึ่งก็คือน้ำเนาะค่ะน้ำต้องสมบูรณ์
ครับผม โอ้ครับ
ค่ะ ถ้าขาดน้ำก็การเกษตรก็ไปทางหน้าบ่ได้คือกันค่ะ
อ่า ครับแม่นครับเพราะว่าพืชก็ขาดน้ำบ่ได้เนาะครับเนาะ
ค่ะ
หม้องใดมีน้ำนะครับ พี่น้องก็มีชีวิตเด้อครับพี่น้องเด้ออย่างที่พี่น้องอ่าที่ได้เห็นนะครับบ่าวสลามพายางเลาะเบิงนี่เขียวงามเป็นตาอ่อนซ้อนแฮงนะครับอ่าสำหรับผู้ใดอยากเฮ็ดหรือบ่อยากมาอ่าเบิ่งงานนะครับ อยากมาเรียนรู้พูดคุยนะครับต้องเฮ็ดจังไดครับแม่ติดต่อก่อนเนาะครับเนาะโทรมาก่อน
ค่ะ ติดต่อมาก่อนค่ะ
ครับอืม
เพื่ออยากจะได้พันธุ์ต้นหอมเนาะค่ะ พันธุ์บวบแล้วก็
ครับ
ต้นข่าเนาะค่ะเพื่อที่จะได้นำไปปลูก
ครับ ครับขยายพันธุ์กันต่อไปเนาะแม่เนาะ
สนค่ะขยายพันธุ์ต่อไปสนใจก็ติดต่อมาได้ค่ะ
ครับผม
แม่ แม่มาลัยศรีแสดค่ะบ้านโนนโพธิ์
ครับผม ครับ
หมู่ห้า ตำบลอ่างศิลา อำเภอพิบูล จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ เบอร์โทร ศูนย์แปดห้า
ครับ
สี่เก้าเก้า ศูนย์เจ็ดสองเจ็ด ค่ะ
ครับผมอ่าโทรมาพูดคุยกันได้เด้อครับเด้อปรึกษากันได้เนาะแม่เนาะ
ค่ะ
อ่ามีมีทางช่องทางติดต่อทางออนไลน์บ่ครับ
ไลน์ ไลน์ก็เบอร์นี้ค่ะ
อ๋อเป็นไลน์เบอร์นี้มี Facebook มี
ค่ะ
YouTube มีช่องมีหยังบ่ครับ
บ่ บ่ค่ะ มีแต่เฟซค่ะ
โอเคครับเฟซชื่อหยังครับแม่
เฟซก็แม่มาลัยเนี่ยค่ะ
อืมภาษาไทยภาษาอังกฤษครับ
ภาษาอังกฤษค่ะ
โอเคครับอ่าอย่าลืมเข้าไปติดตามให้กำลังใจอีแม่นะครับเพิ่นก็อาจจะอัปเดตลงเรื่อยๆเนาะครับเนาะในเฟซนะครับไปติดตามให้กำลังใจศึกษากันได้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับบ่าวสลามขอจบไว้ซ้ำนี้นะครับขอบคุณที่เขามารับชมและก็ติดตามให้กำลังใจขอบคุณอีแม่ครับพาเฮายางเลาะเบิงนะครับพื้นที่แปดไร่นะครับสวยงามแห่งอีหลีนะครับเด้อพอกันคลิปหน้านะครับเด้อสำหรับคลิปวิดีโอนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ